สวัสดีครับ พบกับเพจ Kawa Thailand กับเพจ Kawa Thailand หูฟังคุณภาพดีมาตรฐานญี่ปุ่นสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาหูฟังอันเล็กใส่สบายใส่นานๆ ไม่หนักหู และเป็นตัวหูฟังที่แบตอึดมากๆนะครับ ผมขอแนะนำเป็นเจ้าตัวนี้เลย Kawa รุ่น D12 หลายคนนะครับอาจเจอปัญหาหูฟังคุยไปนานๆนะครับ แบตหมดไวนะครับ ใส่ไปแล้วหนักหูนะครับ ใส่ไปแล้วเจ็บหู ใส่ไปแล้วไปเกี่ยวพันนะครับ ไปเกี่ยวกับกระเป๋าหรือว่าไปเกี่ยวกับอุปกรณ์สิ่งกีดขวางต่างๆนะครับ ปัญหานั้นจะหมดไปนะครับ หากท่านใช้หูฟังบลูทูธไร้สายของ Kawa รุ่น D12 ตัวนี้นะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าตัวนี้คุยต่อเนื่องได้ถึง 24 ชั่วโมง แบตอึดมากๆนะครับ โดยคุยทั้งวันโดยไม่ต้องชาร์จ ตัวนี้นะครับใช้เวลาชาร์จเพียงแค่ 40 นาทีนะครับ เพราะว่าเขามาพร้อมระบบ fast charge นะครับ Type C ชาร์จเร็วนะครับ 40 นาทีสามารถใช้งานได้ถึง 24 ชั่วโมงเลย ตัวนี้นะครับมาพร้อมบลูทูธเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับเวอร์ชัน5.3 ประหยัดพลังงานนะครับบลูทูธเวอร์ชันนี้ผมบอกก่อนเลยว่าเป็นบลูทูธที่เสถียรนะครับ กินพลังงานน้อยนะครับ ใช้หูฟังไปนานนะครับ บางตัว หลายคนนะครับอาจเคยใช้หูฟังแล้วนะครับ หูฟังร้อนนะครับ นั่นก็คือเกิดจากสาเหตุของบลูทูธด้วยนะครับทุกคน ตัวนี้นะครับเป็นบลูทูธเวอร์ชันใหม่นะครับเสถียรใช้ไปนานๆแล้ว เครื่องไม่ร้อนนะครับทุกคน ตัวนี้อย่างที่ผมได้บอกไปตอนแรกนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ใส่ไปนานๆ ไม่เจ็บหูแน่นอน เพราะว่าเขามีน้ำหนักเพียง 9 กรัมเท่านั้นเอง ตัวนี้นะครับสามารถสนทนาต่อเนื่องได้ถึง 24 ชั่วโมงนะครับทุกคนย้ำเลยว่า 24 ชั่วโมงนะครับถ้าเกิดเทียบกับหูฟังหลายตัวนะครับ ตัวนี้ถือว่าแบตอึดมากๆนะครับ แล้วก็คุ้มค่านะครับ สมกับราคามากๆ ตัวนี้ผมบอกนะครับ ราคาแค่ 149 บาทนะครับ เป็นฟังนะครับ เป็นหูฟังบลูทูธที่คุ้มค่ามากๆนะครับ ผมบอกก่อนเลย ตัวนี้มีปุ่มกดรับสายวางสายนะครับ ที่ตัวหูฟัง หูฟังบางตัวนะครับ ทุกคนจะต้องกดรับสายที่ตัวโทรศัพท์นะครับ กดรับสายที่ตัวโทรศัพท์นะครับ แต่ปัญหานั้นจะหมดไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้สามารถกดรับสายวางสาย เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ได้ที่ตัวหูฟังเลย คุ้มค่ามากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับยังสามารถแสดงแบตเปอร์เซ็นต์ที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ ระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับ รองรับนะครับการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ 2 เครื่อง สนใจสั่งซื้อนะครับผ่าน Facebook นะครับที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย TikTok นะครับ ตามนี้ได้เลยนะครับ สนใจนะครับอย่าลืมนะครับหูฟังแบตอึดคุยต่อเนื่องได้ถึง 24 ชั่วโมง ชาร์จครั้งเดียวใช้งานได้ยาวๆนะครับ ผมแนะนำเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับ Kawa รุ่น D12 ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่รับชมอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ และสวัสดีครับ